ระหว่างการละหมาดกับการที่เราไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นเนี่ยสิ่งไหนเนี่ยเราจะถูกสอบสวนก่อนกัน
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด เอ่อผมเชื่อว่าที่ถามอย่างเนี้ย เพราะมันมีหะดีษ ที่พูดถึงเรื่องการถูกสอบสวนเป็นเรื่องแรกเนี่ย ในสองสิ่ง
อืม
ทั้งในเรื่องของ ดิมะในเรื่องของเลือดแปลว่าการไปละเมิด
ครับ
ในชีวิต
อืม
นะครับหรือทำร้ายบุคคลอื่น
ครับ
กับ กรณีในเรื่องของการละหมาด ซึ่งในเมื่อเปิดประเด็นนี้มาเนี่ยก็จะได้ ได้เห็นว่าที่หะดีษพูดเนี่ย มัน มันแปลว่ามีสาระสำคัญที่เกี่ยวข้อง กับการที่เราจะต้องไปรับผิดชอบต่อการกระทำของเรา
อืม
ซึ่งคุณนาอีมเห็นจะจะพิจารณาเห็นว่า ในสองเรื่องเนี้ย
มันเป็นเรื่องระหว่างเรา
มันเป็นประเด็นที่ที่เราจะต้องรับผิดชอบทั้งสองประเด็น
อืม
ประเด็นที่หนึ่งถ้าพูดถึงเรื่องละหมาด มันเป็นมันเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องระหว่างเรากับอัลลอฮ์
พระเจ้าใช่
แต่ถ้าในระหว่าง ในหะดีษใช้คำว่าดิมะ
อืม
เลือด นั่นแปลว่าเรื่องชีวิต เรื่อง การทำร้าย มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างมนุษย์กับมนุษย์
อืม
นั่นแปลว่า ในสองส่วนเนี่ย เป็นสองส่วนที่มีความสำคัญ เพราะเป็นเรื่องแรกๆที่ถูกเอาไปตัดสิน
อืม
เห็นไหม นั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
ครับ
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเป็นเรื่องที่ต้องตระหนักเลย ต้องตระหนักแปลว่าในในสิทธิที่พึงมี ที่เรามีต่ออัลลอฮ์ในรูปแบบของการละหมาด และสิ่งที่เราควรต้องระมัดระวังคือการละเมิดในชีวิตของบุคคลอื่น
อืม
ที่ เพราะว่าถ้าไม่สำคัญเนี่ยไม่เป็นสิ่งแรกที่ ถูกระบุในหะดีษในการที่จะเอาไปไต่สวน
ครับ
ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยถามว่าอันไหนมันก่อนกันเอามาดู อย่างแรกเลย หะดีษได้บอกอย่างนี้ครับว่า หะดีษอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ บอกซะมิอะตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล ฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าว อินนะอัวละมายุฮาซะบุบิฮิลอับดุยะมัลกิยามะฮ์มินอามัลิฮิศอลาตุฮ์ ฟะอินศอลุฮัต ฟะกอดอัฟละฮ์วะอันญะฮ์ วะอินฟะซะดัตฟะกอดคาบะวะคอซิร ฟะอินฟะอินอินตะกอซะมินฟะรีดะติฮิชัยอุน กาลร็อบอัซซะวะญัล อุนซุรูฮัลลิอับดีมินตะตะวุอิน ฟะยุกัมมัลบิฮามัน มันตะกอซะมินัลฟะรีดะ ซุมมะยะกูนุซาอิรุอามัลิฮิอะลาซาลิก
อืม
อันนี้เป็นหะดีษสุนันติรมิซีอัลบานีถือเป็นหะดีษซอฮีฮ์
ครับ
หะดีษว่ายังไง หะดีษจากอบีฮุรอยเราะห์ได้บอกว่าฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อินนะอัวละมายุฮาซะบุบิฮิลอับดุยอมัลกิยามะมินอามัลิฮิศอลาตุ สิ่งแรก ที่บ่าวจะถูกไต่สวน ถูกสอบสวน ในวันกิยามะห์ จากการงานของเขาที่ปฏิบัติในดุนยาเนี่ย
อืม
สิ่งแรกที่จะเอาไปถูกไต่สวนนั่นคือศอลาตุฮู
อืม
คือเรื่องละหมาดของเขา จากหะดีษบทนี้แปลว่าละหมาดเป็นเรื่องแรก
ครับ
ละหมาดเป็นเรื่องแรก ฟาอินซาลุฮัต แปลว่าเมื่อ ดังนั้นหากละหมาดของเขา เป็นละหมาดที่ใช้ได้ซอลุฮัต ฟะกอดอัฟละวะอันยะ แปลว่าคนคนนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่ประสบชัย และก็ประสบความสำเร็จแปลว่าถ้าผ่านละหมาดก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์
อืม
วะอินฟาซดัต แต่ถ้าหากว่าละหมาดนั้นถือเป็นโมฆะ เสียหาย ฟะกอดฮอบะวะคอซิรอ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาคือขาดทุน แล้วก็เขาก็จะเป็นคนที่น่าอดสูมาก
อืม
แล้ว หะดีษพูดไม่ได้พูดแค่นี้
ครับ
ฟะอินินตะกอซะ มินฟารีดะติฮิชัยอุน หากว่ามีสิ่งที่เป็นฟัรดู มันได้บกพร่องไปในสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตาม อัลลอฮฺตะอาลาด้วยความเมตตานะ อัลลอฮฺบอกว่าอุนซุรูฮัลลิอับดีมินตะตะวุอิน บอกว่า ดูสิ ดูที่บ่าวของฉันสิว่ามีอะไรที่เป็นสุนัตบ้าง
อืม
ฟะยุกัมมัลบิฮามันตะกอซะมินัลฟารีดะ มีมีสิ่งที่เป็นอะไรที่ทำเป็นสุนัตบ้าง เพื่อที่จะเอาไปเติมเต็มในส่วนที่เป็นความบกพร่องของฟัรดู ซุมมายะกูนุซาอิรุอามาลิฮิอาลาซาลิก แล้วหลังจากที่ดำเนินการเรื่องละหมาดแล้ว ก็ดำเนินการในเรื่องอามัลอื่นๆเชกเช่นเดียวกับ เรื่องของการดำเนินการในเรื่องละหมาด
อืม
สรุปความเข้าใจอย่างนี้ สิ่งแรก อามานแรกที่จะถูกไต่สวน ในวันกิยามะห์ นั้นคือเรื่องของการละหมาด
ครับ
จากหะดีษนี้ แปลว่าการละหมาดเป็นเรื่องแรกที่อัลลอฮ์จะเอาไป อยู่ฮาซับจะเอาไปไต่สวน
อืม
พระองค์จะเอาไปไต่สวน ทีนี้ ด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์เนี่ยพี่น้องฮะตรงเนี้ยที่เราบอกว่าให้ทำสิ่งที่เป็นสุนัตมากๆอัลลอฮ์ประกาศว่าดูซิว่าบ่าวของฉันเนี่ยมันมีสุนัตอะไรขึ้นมาอีก
อืม
มันมีอะไรที่เป็นคำว่าสุนัตในที่นี้มินตะตาวินเนี่ยแปลว่าพูดถึงเรื่องละหมาดนะ
ครับ
แปลว่าละหมาดที่เป็นสุนนะอะไรอีกที่คนเหล่าคนคนนี้ทำ
ไม่ใช่เงินบริจาคอะไรนะอาจารย์นะ
เรื่องอื่นเรื่องอื่นไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่เกี่ยวนะ
เดี๋ยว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 จะบอกว่าเรื่องอื่นมันไปอยู่ตรงไหน
อืม
อันนี้กำลังพูดถึงเรื่องละหมาดเพราะเติมเต็มละหมาดต้องเรื่องละหมาด
อืม อย่างอื่นแทนไม่ได้
ยังไม่ได้ฟะยุกัมมันบิฮา เพื่อที่จะ เอามันไปเติมเต็ม มันตะกอซอมินันฟาริดอในข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เป็นฟารดู
อืม
นั่นแปลว่าสมมุติว่า คือความละเอียดของปราชญ์เนี่ย เวลาไปดูอธิบายด้วยเนี่ยเขาตีความถึงกระทั่งที่บอกว่าไอ้ฟาซาดัตในที่นี้แปลว่าอะไร
อืม
ละหมาดเสียหายเนี่ยมันแปลว่าอะไร มันแปลว่าบกพร่อง ไม่สมบูรณ์
อืม
หรือเป็นโมฆะละหมาดใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
แล้วไอ้คนที่มันทิ้งละหมาดเลยเนี่ย กรณีอย่างนี้นะไอ้สิ่งที่เป็นสุนนะเนี่ยมันไปเติมได้ไหม มันเอาไปทดแทนได้ไหม
อืม
ในกรณีที่ทิ้งฟัดดูอย่างเงี้ยและเป็นการทิ้งโดยเจตนาด้วย
ครับ
แล้วก็ทำสุนนะมากๆเนี่ยกรณีอย่างเนี้ยได้ไหม เขาวิเคราะห์กันถึงขนาดนั้นเลยนะ
อืม
เวลาเหลือหรือเปล่าเดี๋ยวเขาว่ากันแต่ว่าอันนี้ดำเนินไป ทีนี้ แปลว่าในเรื่องละหมาดดูส่วนที่เป็นฟารดูถ้าบกพร่องเอาละหมาดที่เป็นสุนัตมาเติมเต็ม
อืม
แล้วหะดีษที่บอกว่าซุมมายากูนุซาอิรุอามัลีฮิอะลาซาลิกสำนวนเนี่ยมันแปลว่า และอามานอื่นๆก็จะถูกดำเนินการเช่นเดียวกับเรื่องละหมาด
อืม
หมายถึงไงรู้ไหม ไปดูซิว่าในเรื่องเรื่องนั้นฟัดดูเขาสมบูรณ์ไหม
ครับ
เช่น ซะกาต ฟัดดูของซะกาตที่ทำเนี่ยสมบูรณ์ไหม ถ้าไม่สมบูรณ์เนี่ยอัลลอฮ์ก็ให้ไปดูว่าและไอ้ส่วนที่เป็นสุนัตในหมวดของซะกาตคือซะดะกอฮ์ใช่ไหม
อืม
มาเติมเต็มในความบกพร่องของ ส่วนที่เป็นซะกาตที่เป็นฟัดดู
ครับ
อันนี้คือสำนวนที่บอกว่าซุมมายากูนูซาอิรุอามาลิฮิอาลาซาลิก
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยการงานอื่นๆก็ถูกดำเนินไปตามรูปแบบในการที่ดำเนินของการละหมาด แปลว่าทุกอิบาดะห์ที่เราต้องรับผิดชอบกับตัวเราเนี่ย ส่วนที่ต้องถูกมานำเสนอก่อนคือส่วนที่เป็นฟัรดูครับ
อืม
ละหมาดก็คือห้าเวลา ถ้าเป็นในเรื่องของทรัพย์สินที่จะต้องจ่ายก็คือหมวดซะกาต
ครับ
ส่วนที่เป็นตะตะวะเกี่ยวกับซะกาตก็คือเรื่องซอดะกอฮ์
อืม
จริงไหม ต่อมาคือถือศีลอด สิ่งที่เป็นฟัรดูคือถือศีลอดเดือนรอมฎอน
อืม
ส่วนที่เป็นสุนัตก็นี่ไงถือศีลอดชะบานถือศีลอดเอ่อชาวานถือศีลอดสามวันในหนึ่งเดือนอายามุลเบตถือศีลอดยามัลอิตเนนวัลคามีสวันจันทร์กับวันพฤหัส
อืม ครับ
อันนี้คือตะตะวะ อะไรอีกล่ะ ฮัจญ์ เป็นฟัรดู
อืม
ไอ้ส่วนที่มาเติมเต็มก็คือซุนนะห์หรือหรือการถือการไปทำฮัจญ์ที่เป็นซุนนะห์ที่เป็นสุนัตในรอบที่สอง สาม สี่ ห้าที่ท่าน ได้ทำฟัรดูแล้ว
อืม
ไปดูซิว่าส่วนเหล่านี้ ไอ้ตัวฟัรดูที่ทำครั้งแรกเนี่ยมันมีความบกพร่องอะไรบ้างก็จะเอาส่วนที่เป็นสุนัตนี้เป็นอะไร ไปเติมเต็มฟายุกัมมัลเอาไปเติมเต็มในส่วนที่เป็นฟัรดู
ไปเติม อืม
ฉะนั้นในสำนวนที่บอกซุมมายากูนูซาอิรุอามัลีอะลาซาลิกเนี่ยแปลว่าหลังจากละหมาดแล้วเนี่ยก็เอาในส่วนที่เป็นอิบาดะห์อื่นมาเรียงเรียงเรียงว่าแล้วเอาฟัรดูเป็นตัวตั้งก่อน
ครับ
ส่วนที่เป็นฟัรดูเนี่ยสมบูรณ์หรือบกพร่องถ้าบกพร่องไปดูสุนัตในหมวดนั้นน่ะ มีอะไรไหม ตรงนี้แหละที่ที่ปราชญ์ถึงบอกกับเราว่า ให้ทำสุนนะห์มากๆในทุกๆเรื่องที่อยู่ในหมวดของมันถ้าละหมาดก็ละหมาดสุนนะห์มากๆถ้าถือศีลอดก็ถือศีลอดสุนนะห์มากๆถ้าซะกาตก็ทำซอดากอฮ์มากๆถ้าฮัจญ์ก็ทำฮัจญ์ในส่วนที่เป็นสุนนะห์มากๆเพื่อที่จะให้เอาไอ้ส่วนที่มันเป็นสุนนะห์ที่เราทำหรือสุนัตที่เราเรียกติดปากกันเนี่ยมาเติมเต็มในส่วนที่เป็นความบกพร่องของส่วนที่เป็นฟัรดูที่เราอาจจะ
อืม
บกพร่องไปในการกระทำ
อืม
อันนี้คือนี่คือความหมายของหะดีษ
ครับ
และหะดีษบทนี้เชคอัลบานีถือว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์ซึ่งไปดูในซูนันติรมิซี บันทึกในซูนันติรมิซี ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ ก็แปลว่าสิ่งแรกจากการงานของเราที่จะถูกไต่สวนเป็นสิ่งแรกเลยก็คือเรื่องของการละหมาด
การละหมาดอืม
ต่อมา หะดีษที่ พูดถึง ในส่วนที่ มีเรื่องที่ต้องนำมาไต่สวน ก็คือเรื่องที่มีปัญหากันระหว่างมนุษย์แล้วก็มันเกิดการละเมิดในชีวิตของคนคนหนึ่ง
อืม
หะดีษนบีพูดว่าอย่างนี้ครับอาวลุมายูฮาซาบูบิฮิลอับดุอัสศอลาห์ วะอาวลุมายุกฎอบัยนันนาสฟิดดิมะ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์อัลบานีบอกว่าหะดีษนี้ซอฮีฮ์ซึ่งท่านเอาไปไว้ในหะดีษซอฮีฮ์ของสุนันนะซาอี
อืม
หะดีษว่าอย่างนี้ว่าสิ่งแรกที่บ่าวจะถูกสอบสวน คือเรื่องของการละหมาด และสิ่งแรกที่บ่าวจะถูกตัดสินในระหว่างมนุษย์คือดิมะคือเรื่องของเลือด
อืม
แปลว่าการไปละเมิดชีวิตของคนอื่นเขา
ละเมิดพี่น้อง ครับ
นั่นแปลว่าเอาวันทั้งคู่เลย
อืม
เอาวันทั้งคู่เลยหะดีษใช้คำว่าเอาวะลูทั้งคู่เลยละหมาดก็เอาวัล ดิมะก็อาวัล
ครับ
คำถามคืออาวันกับอาวันเนี่ยอันไหนอันไหนมันอยู่ก่อน คำอธิบาย เชคอิบนุอุซัยมีนได้บอกว่าอัวลุมายูฮาซาบุอะลัยฮิลอับดุมินอามาลีฮิยอมัลกิยามะติอัศศอลาห์ เชคซอเลฮ์อุซัยมีนบอกว่าสิ่งแรกที่บ่าวจะถูกไต่สวนจากการงานของเขาในวันกิยามะห์นั้นคือเรื่องของการละหมาด วะฮาซาบินนิสบะตีลิฮักกิลลาฮิอัซวะญัล
อืม
เขาบอกในประเด็นเนี้ยมันคือสิทธิที่บ่าวมีต่ออัลลอฮฺตะอาลา ฟะอินศอลุฮัตฟะกอดอัฟละฮ์วะนะญะฮ์ วะอิลลาฟะอะลัลอักซ์คาบะวะคอซิระวะลอียาซุบิลลาห์
อืม
ท่านบอกว่าถ้าหากว่ามันสมบูรณ์ถูกต้องก็แปลว่าเขาคนนั้นก็สอบผ่านว่างั้น
ครับ
อัฟละฮ์วะนะญะฮ์ วะอิลลาแปลว่าถ้า สอบตก แปลว่าละหมาดของเขาเสียหาย
อืม
ประเมินแล้วไม่ผ่าน คอบะวะคอซิเราะก็ถือว่าเป็นคนที่ขาดทุน อัมมาบินนิสบะตีลิฮุกุกิลอาดามียีน ส่วนสิ่งที่มันเป็นสิทธิของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ฟะอาวะลูมายุกฎอบัยนันนาสฟิดดิมา สิ่งแรกที่จะเอามาไต่สวนเพราะสิ่งที่มันอยู่ระหว่างมนุษย์ด้วยกันเองมีเยอะนะ
อืม
มันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องเลือดอย่างเดียวนะ
นินทา
ในระหว่างมนุษย์ด้วยกันเองอ่ะ
ทรัพย์สิน
ใช่ไหม
อืม
มันมีหลายประเด็นที่มันเป็นการละเมิดระหว่างกันแต่ในบรรดาสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดอะ อะไรที่เป็นสิ่งแรกที่เอามาถูกไต่สวน
อืม
เรื่องเลือดเรื่องชีวิตเรื่องการละเมิดในเรื่องนี้
ทำร้าย
ถูกต้อง ฉะนั้น ท่านเลยบอกว่าฟะอาวลูมายุกฎอบัยนันนาสฟิดดิมะ ลิอันนะฮาอะซมุลฮุกูก เขาบอกที่เอาเรื่องนี้มาก่อนเพราะมันเป็นสิทธิที่ใหญ่หลวงที่สุดในระหว่างมนุษย์ที่พึงมีต่อกัน
อืม
ชีวิตคนน่ะ ไม่ใหญ่ได้ไงอ่ะ ฉะนั้นระหว่าง บ่าวกับพระเจ้าละหมาด ระหว่างบ่าวกับบ่าวเรื่องชีวิต ที่เอามาไต่สวนก่อน
อืม
แล้วก็เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับมันก็เลยทำให้เราเข้าใจว่า ทั้งสองอย่างนี้เป็นทั้งสองอย่างที่อยู่ในหมวดแรกๆที่ถูกเอามาไต่สวนณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา